สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งอีกแล้วนะฮะสำหรับ ช่องทุกๆวันคือโอกาสครับ แล้วก็คลิปวันนี้ครับ คลิปวิเคราะห์เลขมงคลฮานอย ประจำวันที่ สิบแปด ครับ และที่เห็นอยู่นี่คือ สิบเจ็ด และผลของมัน วันนี้เป็นวันที่วัน สิบเจ็ด นะที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อคืนนะพูดง่ายๆนะครับ เป็นวันที่มงคลสำหรับผมมากๆอีกหนึ่งวัน แล้วผมก็แฮปปี้มากๆนะครับ ที่จะบอกต่อแล้วก็ดีใจครับที่ มีคนดูแล้วก็ นำไปเกิดผล อยากให้ทุกคนบอกต่อครับนะครับ บอกต่อจริงๆ อ่ะ มาดูผลกันก่อน นะครับ ผลเป็นไงบ้าง ผมบอกเลขเน่าเลขดับครับ หลักหน่วยเป็นสาม นะ ซึ่งหลักหน่วยที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ ไม่มีสามเลยนะ อ่ะ สิบก็ไม่มี นะครับ และหลักร้อยผมก็ย้ายมาหนึ่ง แล้วก็จริงๆด้วย หนึ่งไม่มีนะ เพราะฉะนั้นแล้วจะพิเศษ นะครับ หรือปกติ แม้แต่ วี ไอ พี เลขเน่าเลขดับผมมาครบ นะครับ มาครบถือว่าโอเค กูดแล้วนะ ตัดออกไปได้หนึ่งตัวแล้วนะ ตัดไปได้หนึ่งตัวแล้ว ถัดมาครับ ในส่วนของ พิเศษครับ สาม สอง สอง หก ห้า ครับ สาม สอง สอง หก ห้า มีส่วนของมงคลหลัก เห็นเห็นกันเลยหนึ่งตัว นะ มงคลหลัก อยู่ที่จะ ได้จับกันหรือเปล่า นะ ถัดมาปกติครับ อันนี้เรียกสิ่งฮือฮาและเรียกสิ่งที่ผมรู้สึก โอเคมากๆนะ มาเต็มๆเลยพูดง่ายๆคือ แปด เก้า ศูนย์ ผมมาเต็มๆก่อนหนึ่งดอกบนครับ นะ ใครสิบเก้าประตูนะ ในส่วนของเก้า รับทรัพย์แบบอื้อซ่า อื้อซ่าเลยคือทั้งบนทั้งล่างนั่นเอง และล่าง เก้าห้า เต็มเต็ม เต็ม เต็มครับ หา ไม่ได้ที่ไหนบ่อยๆนะ บอกเลยว่าบอกต่อความแม่นครับ บอกต่อความมงคลเชื่อผมเถอะครับ อย่างน้อยสุดให้เป็นกำลังใจผม ผมต้องการ ยอดวิวที่สูงขึ้น คนติดตามที่สูงขึ้นนะครับ ผมอยากได้บุญเยอะๆ เพราะทุกครั้งที่ผมทำแล้วมันเกิดผล ผมมักจะได้ผลนั้นมาในวันรุ่งขึ้นเสมอ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็จะไปทำบุญด้วยครับ เพิ่มเติมอีก ยังไงอยากให้ follow ครับ ติดตามกันมาครับ บอกต่อกันครับ เป็นสะพานบุญคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ร่างกายผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะ วี ไอ พี เก้าศูนย์หกศูนย์แปด ตรงนี้อยากให้ดูครับ ศูนย์หกศูนย์แปด ตรงนี้ดูให้ดีครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าคนดูย้อนคลิปที่แล้วกลับไป จะเห็นว่าแถวนี้ของผมเนี่ย ผมจะกดศูนย์นะครับ กดศูนย์ลากยาวมาเลยแทนหนึ่ง ตรงเนี้ยผมใช้หนึ่งแทน และตรงเนี้ยผมจะเป็นศูนย์แทน เพราะฉะนั้นเลขจริงๆที่ผมเล็งไว้ตอนแรกเนี่ยจะเป็น หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ และแปดศูนย์ครับ ตรงนี้ครับไปดูย้อนหลังได้ครับที่ผมเปลี่ยนเพราะว่าผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่คนนะมักจะไม่ชอบศูนย์กันผมเลยเปลี่ยนให้นะจริงๆแล้วเนี่ย นะเดี๋ยวผมเปิดคลิปเก่าให้ดูได้นี่คือของวันที่เจ็ดนะเดี๋ยวมาฟังดูกัน
แล้วก็ส่วนของเลขมงคลหลักครับผมมองเป็นหนึ่ง ศูนย์นะห้าศูนย์ถ้าไม่ชอบศูนย์อ่ะ ผมตีอย่างนี้ให้ถ้าใครไม่ชอบศูนย์ทำอย่างนี้ได้ครับอืม นี่ได้ครับแล้วก็โยงเป็นหนึ่งแทนผมว่าก็ไม่น่าเกลียดอ่ะสมมุติเป็นแบบนี้
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับนั่นหมายความว่า ถ้าใครดูคลิปของผมนะตลอดจริงๆนะจะเห็นเลยเลยว่าตรงส่วนนี้ คุณรับทรัพย์ รับทรัพย์ครับบอกเลยอีกหนึ่งตัวนะเกิดความมงคล ไปแล้วแน่นอน ทั้งบนและล่างเพราะทั้งศูนย์แล้วทั้งศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์หก นะครับทั้งศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์หก อืม มาหมดจริงๆครับ เมื่อวานผม ยิ้มไม่รู้จะยิ้มยังไงนะแล้ววันนี้ผมจะไปทำบุญแล้วเดี๋ยวผมจะไปแบ่งบุญให้กับสมาชิกทั้งหมดทุกคนที่อยู่ในกลุ่มและผู้ที่ติดตามผมนะ เอาละ ไม่รอครับ ประจำวันนี้วันที่สิบแปดครับ อ่ะผม ฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนแล้วกันนะเผื่อใครเข้ามาผมลืมไปนิดนึงนะผมบอกก่อนว่าที่ผมจะทำต่อจากนี้ไม่มีสูตรนะครับไม่ใช่สูตรนะ เป็นตัวเลขที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับทุกตัวเลยล้วนๆนะเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิง นะครับด้วยความบันเทิงเท่านั้นคนที่เพิ่งเข้ามาดูมุมดูใหม่นะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนิดนึง และสำคัญสุดครับกดติดตามผมจะได้ให้จะได้ไม่พลาดนะคลิปใหม่ๆที่ผมทำขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วผมก็จะมาแจกบุญอย่างเงี้ย นะครับผมก็จะมาวันไหนผมไปทำบุญก็จะมาแจกบุญ ด้วยเช่นกัน นะ ขยับขึ้นมาหน่อย อ่ะโอเค ยังคงเลขชุดเดิมนะครับผมรู้สึกได้ว่า ยังคงเลขชุดเดิมเปลี่ยนแค่ตัวมงคลหลักตัวท้ายนะครับ ผมยังคงรู้สึกถึงเลขชุดเดิม นะ อิงเลขชุดเดิมไว้เลยครับ ไม่เสียหายครับ มีความรู้สึก ว่ายังคงอยู่นะครับยังคงอยู่ ผมดับไว้นะครับหรือเน่าไว้นะผมเน่าหนึ่งไว้เอ๊ะ อันนี้ให้เก้าแล้วกันอะ หลักร้อยมีเปลี่ยนเล็กน้อยนะ เดี๋ยวจะขยับเปลี่ยนไปหลายๆตัวจะให้เลขเน่าเลขดับเยอะขึ้นครับเพราะว่าเน่าดับผมรู้สึกจะมีคนติดตามอยู่แล้วก็น่าจะสนใจอยู่ไม่น้อยนะ ผมให้เป็นสองครับ และก็แปดครับ อืมสามตัวเป็นตัวนี้ครับ อืม ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมซะหน่อยครับและผมจะได้ผลิตคลิปอย่างนี้ออกมาผมสัญญาครับ ว่าตราบใดยังมีคนดูผมอยู่ นะ ให้มันทะลุไปเรื่อยๆยิ่งเยอะผมจะยิ่งทำเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วผมก็จะทำให้มันแม่นขึ้นเรื่อยๆนะ ตราบใดยังมีคนดูอยู่มีคนให้กำลังใจผมอยู่ผมสัญญาผมจะมาให้อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ แล้ววันนี้ผมขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับถ้าผมไปทำบุญผมจะนำบุญมาฝากด้วย ยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยประจำที่สิบแปด ช่องทุกๆวันคือโอกาสสวัสดีครับ